สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เดอะ ริปเปอร์ กลับมาพบกันกับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2565 นะครับฟุตบอล 4 คู่วันนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาดูสรุปผลทีเด็ดบอลเมื่อวานหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยดีนะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าฟุตบอลโลกมันรอบลึกๆมันจะพลิกๆกันหน่อยนะทีมใหญ่ๆนี่ก็ตายหมดเลยนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะให้ต่อโปรตุเกสก็แพ้ 1-0 นะฮะตกรอบไปนะฮะขนาดโมร็อกโกโดนใบแดงนะฮะก็ยังแพ้นะ นะฮะตายเต็มคู่ที่2นะฮะอังกฤษเจอกับฝรั่งเศสก็ให้รองอังกฤษไปนะฮะก็แพ้ 2-1 ก็ตายเต็มนะฮะและคู่ที่3คู่สุดท้ายยังดีนะฮะเรอัลซาราโกซ่าเมื่อวานนี้นะฮะบอลดีตกชั้นนะครับให้ต่อครึ่งลูก ก็ชนะ 3-0 กินเต็มนะฮะก็ตาย 2 เข้า 1 นะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะมันก็มีได้มีเสียนะฮะแต่ส่วนมากภาพรวมของเราก็ ยังมีได้มากกว่าเสียนะฮะ วันนี้ฟุตบอลโลกพักกันนะฮะก็มีฟุตบอลพอให้เล่นนะฮะมีอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ สเปน 2 แล้วก็ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับก็มาดูคู่แรกนะฮะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์กับเจอกับเบอร์สลีย์นะฮะคู่นี้นะฮะเป็น เบอร์ลี่นะฮะทีมอันดับ1ของตารางนะฮะเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ นะครับเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ราคาที่เปิดมาวันนี้คือราคาเสมออะไรขึ้นเป็นปปนะฮะ สักครู่หนึ่ง เลทแรกนะฮะจ่ายปป นะฮะ จ่ายราคาเสมอน้ำต่ำ 0.80 เลทที่2เนี่ยนะฮะ ไหลขึ้นเป็นปปจ่ายเพิ่มขึ้น16ตังค์แล้วก็ลดบอลรองเนี่ย12ตังค์นะฮะเป็น962ฝั่ง สกอร์สูงเป็น2ลูกครึ่งนะฮะจ่ายสูงน้ำล้นณตอนนี้นะฮะส่วนฟอร์ม นะฮะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เองในรอบ6นัดที่ผ่านมาไม่ดีเลยนะฮะชนะอยู่แค่เกมเดียวนะฮะแล้วก็ แพ้ไป4เกมเสมอ1เกม ส่วนเบอร์สลีย์นะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าดีนะฮะดีมากนะฮะแพ้ไปแค่เกมเดียวในรอบ6นัดที่ผ่านมาชนะไป5เกม แล้วก็คู่นี้เนี่ยนะฮะความสำคัญในคู่นี้เนี่ยนะผมมาดูตารางคะแนนแล้วเบอร์สลีย์นะฮะตอนนี้นะฮะอยู่อันดับ1แข่งน้อยกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะ1เกมนะฮะมี41แต้มเท่ากันวันนี้นะฮะ ถ้าเบอร์ลี่ชนะนะฮะก็จะมีแต้มมากกว่า3คะแนนนะฮะความสำคัญจึงมาเป็นเบอร์ลี่นะ ส่วน head to head นะฮะ head to head เนี่ยในรอบ6นัดที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2016 นะฮะเจอกันมา 6 ครั้ง มีเสมอ 2 เกมนะฮะแล้วก็เป็นเบอร์สลีย์เนี่ยชนะไป 3 เกมควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะไป 1 เกมด้วยกันนัดล่าสุดเบอร์ลี่ชนะมา 1-0 นะฮะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านของทั้ง2ทีมนั้นนะฮะ เบอร์ลี่นะฮะลงเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ 10 เกม ชนะไป 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิง 17 เสีย 13 ก็ยิงเยอะเสียน้อยก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าแพ้เนี่ยแค่ 2 เกมนะฮะจาก 10 เกมนะครับ ส่วนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะฮะฟอร์มในบ้าน 10 เกมนะฮะ ชนะไป 5 เสมอ 2 แพ้ 3 25 เสีย 10 ยิงเยอะเสียน้อย แล้วก็แพ้น้อยมาก ก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าดีสำหรับควีนส์ปาร์คนะครับ ในนัดนี้เองนะฮะ เบอร์สลีย์เนี่ยต้องการ 3 แต้มนะฮะเพื่อที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงโดยชอบธรรมจริงๆนะฮะตอนนี้เพราะว่าแต้มยังเท่ากันอยู่ กับ อะไรนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะก็นัดนี้รุเชียเบอร์สลีย์ดีกว่าครับผม ส่วนคู่ที่2นี่ฮะวันนี้ก็จะไปแบบไวๆเลยนะฮะคู่ที่ผมไปดูกระแสเอเชียนบุ๊กกี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะกระแสเอเชียนบุ๊กกี้นะฮะ 74-26 นะฮะตอนนี้ 17:01 น.นะฮะประมาณนี้เลยราคาก็จะเป็นครึ่งควบลูกนะฮะตามสูตรนะฮะสกอร์สูง2ควบ2ครึ่งด้วย3สูตรใส่กันเลยไม่ว่าจะเป็นกระแสเอเชียนบุ๊กกี้แล้วก็ ราคาครึ่งควบลูกแล้วก็เป็น ครึ่งควบลูกสกอร์สูง2ควบ2ครึ่งนะฮะสกอร์สูงไม่สมดุลแบบออกบอลลองเลยส่วนฟอร์มนะฮะวอตฟอร์ดเองในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าดีนะฮะ6เกมเนี่ยชนะไป4เสมอ1แพ้1นะฮะ3นัดหลังสุดแพ้1ชนะ1เสมอ1ส่วนฮันซิตี้นะฮะในรอบ6นัดที่ผ่านมาชนะ1แพ้2เสมอ3นะฮะ ส่วน Head to Head เนี่ย6ครั้งหลังสุดนะครับตั้งแต่เจอกันมานะตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปี 2017 นะฮะ ก็มีเสมอ1ครั้งนอกนั้นก็จะเป็นฮันซิตี้ชนะไป2เกม3เกมวัตฟอร์ดชนะ2เกมและล่าสุดฮันซิตี้ชนะวัตฟอร์ดมา2-0ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านนะฮะวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้10เกมที่ลงเล่นในบ้านนะฮะชนะไป6เกมเสมอ1เกมแพ้3เกมถือว่าดีนะแล้วก็ยิงไปทั้งหมด17ประตูเสีย10นะฮะก็ยิงเยอะเสียน้อยนะครับ ส่วนฮันซิตี้นะฮะฟอร์มนอกบ้านของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าเป็นโซนตกชั้นอยู่นะ10เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนนะฮะชนะ3เสมอ3แพ้4ยิง14เสีย19ยิงเยอะเสียเยอะนะฮะและที่สำคัญเลยคือวันนี้นะฮะฮันซิตี้เองนะฮะมีอยู่24คะแนนนะฮะหนีจากโซนตกชั้นอยู่แต้มเดียวตอนนี้นะฮะต้องเก็บแต้มนะฮะอย่างน้อยๆต้องเสมอเพื่อแบ่งแต้มส่วนวัตฟอร์ดก็ไล่ๆแค่เบียดอันดับ6 5 4 3นะฮะ แล้วก็ราคาเข้าสู่เลยคู่นี้ไม่มีอะไรมากมายครับให้ลองฮันซิตี้ด้วยราคาครึ่งควบลูกครับผม ส่วนคู่ที่3นะฮะคู่ที่3แคนาดาเจอกับบูโกส FC คู่นี้นะฮะเป็นเจ้าบ้านแคนาดานะฮะทีมอันดับ7ของตารางนะฮะฟุตบอลลาลิก้าสเปน2นะครับหรือฟุตบอลเซกูด้าดิวิชั่นสเปนเที่ยงคืน30นาทีนะฮะแคนาดาทีมเจ้าบ้านอันดับ7ต่อบูโกส CF ด้วยอันดับ2เนี่ยด้วยราคาครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูก เลทแรกนะฮะจ่ายน้ำต่ำเลทที่ 2 ก็จ่ายน้ำต่ำนะฮะและก็สกอร์สูงเนี่ยเปิดมาแค่2ลูกเท่านั้นนะครับส่วนฟอร์มในรอบ6นัดที่ผ่านมานะฮะแคนาดาในรอบ6นัดที่ผ่านมาชนะไป3เกมแพ้2เสมอ1 3นัดล่าสุดชนะ1เสมอ1แพ้1ส่วนบูโก CF นะฮะก็ถือว่าดีนะฮะในรอบ6นัดที่ผ่านมาชนะ3เสมอ1แพ้2นะฮะ3นัดหลังสุดก็ชนะ1เสมอ1แพ้1เหมือนกัน Head to Head นี่ไม่เคยเจอกันมาก่อนครั้งนี้เป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์นะฮะส่วน ฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านของทั้งสองทีมนั้นนะฮะ บูโก CF นะครับเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด9เกมนะฮะทั้งฤดูกาลนี้ชนะไป4เสมอ4แพ้1ยิง6เสีย3ยิงน้อยเสียน้อยแล้วก็ฟอร์มนอกบ้านเนี่ยถือว่าดีเลยนะฮะส่วนแคนาดา CF นะฮะ ฟอร์มในบ้านดีเหมือนกันนะฮะเพราะเล่นไปในบ้าน9เกมไม่เคยแพ้กันมาเลยชนะไป7เกมเสมอ2ยิง20เสีย2โหยิงโคตรเยอะและเสียโคตรน้อยนะฮะและฟอร์มในบ้านไม่เคยแพ้กันมาด้วยนะฮะอ่ะจังหวะนี้ครับด้วยอันดับที่ดีกว่าของบูโกสเนี่ยก็ยังได้เปรียบนะแต่ว่าฟอร์มนี้ก็ถือว่าสูสีกันไม่เคยเจอมาก่อนบูโกสเนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นฤดูกาลนี้มานะเพิ่งเลื่อนชั้นมาส่วนแคนาดาเนี่ยก็อยู่ลีก2มานานและพอสมควรนะฮะอ่ะ ราคาวันนี้ก็เปิดมาแพงฟอร์มแคนาดาในบ้านก็ดีด้วยนะฮะวันนี้ให้อยู่ต่อแคนาดาด้วยราคา ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ได้ครึ่งลูกตอนนี้จ่ายน้ำ 0.73 นะครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ 95 นะฮะอยากจะเล่นราคาไหนก็แล้วแต่เลยนะฮะอ่ะก็ให้เป็นบอลต่อแคนาดานะครับส่วนคู่สุดท้ายนะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะฮะลิเวอร์พูลเจอกับโอลิมปิกลียง พรีเมียร์ลีกเจอกับลีกเอิงฝรั่งเศสราคาที่เปิดมาวันนี้จากปอปอไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกนะฮะจากน้ำต่ำ 0.88 จ่ายเป็นน้ำเยอะ 95 นะฮะบอลรองน้ำต่ำ 0.90 สกอร์สูงไหลตามจาก3ลูกเป็น3ควบ3ครึ่งคู่นี้ยิงแหลกนะฮะฟอร์มในรอบ6นัดที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลนะฮะก็ถือว่าดีนะฮะก็มีสะดุดแพ้ไปเกมนึงชนะไป5เกม4นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4กัน4นัดหลังสุดชนะ ติดต่อกันเลยนะฮะโอ้ยขออภัยนะเมื่อกี้หลุดปาก อ่ะนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลส่วนโอลิมปิกลียงโอ้โหนะเสียงหลงไปเลยนะขออภัยด้วยนะฮะอ่ะตลกนิดนึงนะเมื่อกี้อ่ะลียงนะฮะโอลิมปิกลียงในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะฮะชนะ3แพ้2เสมอ1นะฮะ3นัดล่าสุดชนะ1เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดแพ้มา Head to Head เคยเจอกันมา3ครั้งนะฮะตั้งแต่ปี 2009จนถึงปี 2019 นัดแรกลียงชนะไป2-1เสมอ1-1ในปี 2009 และนัดล่าสุดลิเวอร์พูลชนะลียงไป3-1นะฮะก็คู่ที่ไม่มีอะไรมากมายครับบอลโคโรเกตกันอยู่แล้วนะครับนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ชื่อชั้นศักยภาพทีมเนี่ยสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่แล้วถึงแม้จะเอาตัวสำรองตัวเด็กเล็กเล่น ก็ตามแต่วันนี้นะฮะลิเวอร์พูลอย่างต่ำมี1เม็ดครับผมให้ต่อลิเวอร์พูลนะฮะด้วยราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ได้นะฮะอ่ะก็เป็นบอลต่อลิเวอร์พูลนะส่วนสูงต่ำขอไม่แตะนะ 4 คู่กันวันนี้นะฮะ4คู่วันนี้นะคู่แรกควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เจอกับเบอร์สลีย์นะฮะคู่นี้ให้ต่อเบอร์สลีย์นะฮะเพราะต้องการ3แต้มมากกว่านะฮะให้อยู่ต่อเบอร์สลีย์ด้วยราคาปอปอนะฮะคู่ที่2วัตฟอร์ดเจอกับฮัลซิตี้นะฮะคู่นี้นะฮะฮัลซิตี้นะฮะหนีตกชั้นอยู่และราคาเข้าสูตรเข้าสไตล์เลยนะฮะไม่ได้น่าเกลียดอะไรที่จะลองนะฮะให้ลองฮัลซิตี้ด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับและคู่ที่3นะฮะกานาดาเจอกับบูโก CF นะฮะคู่นี้ฟุตบอลลาลิกาสเปน2ให้อยู่ต่อกานาดาด้วยราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ได้นะฮะและคู่ที่4นะฮะลิเวอร์พูลเจอกับโอลิมปิกลียงคู่นี้ก็ให้ต่อลิเวอร์พูลด้วยราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวเดียวเน้นๆนะฮะตัวเดียวเน้นๆวันนี้ผมให้อยู่ต่อ เบอร์สลีย์นะฮะด้วยราคาปอปอ4คู่วันนี้ก็เป็นบอลต่อ3คู่บอลรอง1คู่ตัวเดียวเน้นๆให้เป็นเบอร์สลีย์นะฮะ สำหรับแนวทางที่จะไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดดีก่อนทำก่อนตามสำหรับการลงทุนก็มีปัจจัยเสี่ยงใครที่อยากจะลดความเสี่ยงกดลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปมาก็จะมีกลุ่มฟรีกับกลุ่ม VIP วันนี้ก็ไม่ได้ทำสรุปผลอีกแล้วนะฮะเพราะว่าอัพคลิปค่ำนะ ก็ ที่อัดคลิปค่ำเนี่ยเพราะว่าฟุตบอลมันก็ต้องเลือกกันหน่อยนะเพราะว่า ไม่อยากให้สเปะสปะนะผมคัดมาอย่างดีนะฮะสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สวัสดีครับผม